อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นตายอยู่ด้วย มะริงสุจามริสเร สัตว์ทั้งหลายตายแล้วด้วย สัตว์ทั้งหลายจักตายด้วย ตาเทวหังมริสามิ ตัวเราจักตายอย่างนั้นนั่นเทียว นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ไม่มีแก่เรา อาจิรังวัตยังกายโย ร่างกายของเรานี้คงไม่นานหนอ ปะทเวงอธิเสสติ จะต้องลงไปทับถมซึ่งแผ่นดิน ชุดโทอเปตวิญญาโน เมื่อวิญญาณได้ปราศจากเราเสียแล้ว นิรัตถังวากะลิงครัง เปรียบดังท่อนไม้ท่อนฟืน หาประโยชน์มิได้ ดังนี้แล